เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเทรนด์ในธุรกิจสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญมากกว่าที่เราคิด ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึก และพูดถึงธุรกิจที่น่าสนใจในอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงที่เพื่อนๆสามารถนำเอาไปต่อยอดได้ครับ สวัสดีครับ ผมโจนะครับ ผมเป็นนักการตลาดและที่ปรึกษาให้กับธุรกิจในประเทศไทยมา 10 กว่าปีแล้วครับ เรื่องของการเลี้ยงสัตว์ให้เป็นลูกหรือ Pet Humanization เนี่ย ผมมั่นใจว่าหลายๆ คนคงจะเคยผ่านหูกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีคำถามที่ค้างคาใจหลายๆ คนที่ผมเคยได้ยินมานะครับ เขามักจะถามว่านี่มันเป็นแค่กระแสที่ผ่านมาแล้วผ่านไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าให้ผมตอบแบบเร็วๆเลยเนี่ยก็คือมันไม่ใช่แค่กระแสครับ เพราะตัวผมเองเป็นทั้งนักการตลาดและผู้บริโภคในอุตสาหกรรมนี้โดยตรง ผมรู้ว่าโรงงานผลิตอาหารให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาดที่มันเพิ่มขึ้นปีละ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ และแนวโน้มตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปี 2569 หรืออีก 3 ปีข้างหน้า เราก็ยังคาดว่าตลาดสัตว์เลี้ยงมันจะโตไปได้อยู่อีกราวๆ 8.4%ต่อปีนะครับ นี่เป็นตลาดสัตว์เลี้ยงโดยรวม แต่ถ้าเป็นแค่ตลาดอาหารสัตว์อย่างเดียวเนี่ยมันขึ้นหลัก 20%ต่อปีมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้ถ้าเราจะเข้าใจมันให้ดีได้ เราต้องเข้าใจถึงนัยยะสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของมันครับ เพราะถ้าเป็นมุมมองของการตลาดเนี่ยผมจะต้องตั้งคำถามแล้วนะครับว่าตัวเลขที่โตขึ้นมาเนี่ยมันโตมาเพราะอะไร เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ตลาดมันจะโตไปเอง โดยที่ไม่มีปัจจัยอะไรมาช่วยขับเคลื่อนครับคำตอบก็คือหนึ่งในปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ตลาดมันโตมาได้เร็วขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าคนสมัยใหม่ชอบพื้นที่ส่วนตัวมากยิ่งขึ้น เขาเลือกที่จะมีครอบครัวที่เล็กลง ใช้ชีวิตสันโดษกว่าถ้าเทียบกับเมื่อก่อนครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์แบบนี้มันเป็นวิธีการใช้ชีวิตที่มาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองของสังคมนะครับถ้ายิ่งสังคมเจริญมากแค่ไหน คนก็ยิ่งอยากจะอยู่แบบตัวใครตัวมันมากกว่าเดิม ดังนั้นกลุ่มคนพวกนี้แหละครับเขาจะเอาสัตว์เลี้ยงมาเป็นเพื่อน เพื่อนที่เป็นคนเนี่ยมันมักจะทำให้เราปวดหัวมากกว่า และช่วงอายุของคนที่เลี้ยงสัตว์ให้เป็นลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ราวๆ 24 ถึง 41 ปีครับซึ่งผมมั่นใจว่าจำนวนตัวเลขของคนที่จะเลี้ยงสัตว์ให้เป็นลูกในอนาคตเนี่ยมันจะเยอะมากกว่านี้หลายเท่าครับเพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่เขารักสัตว์แต่ยังไม่ได้มีงานมีที่มีเงินเดือนเป็นของตัวเองเนี่ยเขายังมีอีกเยอะมากนะครับถ้าวันไหนเขาพร้อมแล้วเขาจะเข้ามาในตลาดนี้แน่นอนครับและในผลสำรวจเดียวกันเขาก็บอกนะครับว่าคนที่เลี้ยงสัตว์ให้เป็นลูกเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับสัตว์เลี้ยงของเขาอยู่ที่ 14,200 บาทต่อปีต่อตัวครับถ้ามาเฉลี่ยต่อเดือนแล้วก็จะอยู่ที่ 1,183 บาทต่อตัวครับด้วยความที่ผมมีความคุ้นเคยอยู่ในอุตสาหกรรมนี้อยู่แล้วเนี่ยผมเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าในช่วงหลังๆที่ผ่านมาคนหันมาเลี้ยงน้องแมวเยอะขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมากๆครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าน้องแมวเนี่ยเขาเลี้ยงง่ายและไม่ได้ใช้พื้นที่มากครับดังนั้นมันเลยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้มีพื้นที่มากนักครับแล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตลาดสัตว์เลี้ยงโดยรวมเนี่ยมันยังถือว่าเป็นตลาดที่ยังไม่มีผู้นำที่ชัดเจนนะครับเพราะคนที่ทำธุรกิจอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ส่วนใหญ่โดยเฉพาะการขายปลีกนะครับเป็นรายย่อยเกือบจะทั้งหมด ดังนั้นเราเลยจะเห็นนะครับว่าเครือเซ็นทรัลเขาก็กำลังขยายแบรนด์ของเขาอยู่เรื่อยๆ โดยใช้ร้าน Pet and Me Cool Pet และ Pester ครับส่วนบริษัท RS Group เนี่ยเขาก็ลงทุน 117 ล้านบาท เพื่อจะไปมีส่วนร่วมในธุรกิจ Pet Wellness นะครับซึ่งธุรกิจ Pet Wellness เนี่ยมันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่น่าจับตามองมากๆนะครับแล้วบริษัทอสังหาริมทรัพย์สมัยใหม่เขาก็มีโครงการคอนโดที่เปิดให้ลูกบ้านสามารถเอาสัตว์เลี้ยงไปอยู่ด้วยได้นะครับซึ่งเขาก็จะมีพื้นที่แยกและมีการทำความสะอาดที่ดีอย่างชัดเจนครับแล้วในอนาคตมันก็ยิ่งจะมีโครงการใหม่ๆมาตอบโจทย์แบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับส่วนสายการบินอย่างนกแอร์เนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้เขาออกบริการพิเศษเช่าเหมาลำกรุงเทพเชียงใหม่ที่ผู้โดยสารสามารถนำเอาสัตว์เลี้ยงตัวเองขึ้นไปนั่งบนเครื่องบิน โดยที่ไม่ต้องโหลดลงท้องเครื่องได้เลยครับซึ่งการทำแบบนี้ในเชิงมุมมองการตลาดมันเหมือนนกแอร์กำลังโยนหินถามทางนะครับว่าถ้าเขาจะลงมาเล่นในธุรกิจนี้โดยตรงกระแสการตอบรับมันจะเป็นยังไงครับซึ่งผลตอบรับในตอนนั้นมันก็ดีตามคาดเพราะเขาเปิดจองไม่นานก็เต็มไปแล้วครับดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าในตลาดเนี่ยมันมีความต้องการสะสมหรือ pent up demand อยู่เยอะครับเพราะคนที่เขารักสัตว์เหมือนเป็นลูกเขาอยากจะพาสัตว์เลี้ยงของเขาไปใช้ชีวิตกับเขาด้วยครับแต่ปัญหาก็คือมันยังไม่ได้มีที่รองรับให้กับเขาสักเท่าไหร่แต่กลุ่มลูกค้าพวกนี้เขาพร้อมที่จะจ่ายอยู่แล้วถ้ามีใครสามารถมาตอบโจทย์เขาตรงนี้ได้ครับและถ้าเรามาดูธุรกิจที่พ่วงมากับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนสมัยใหม่ที่เลี้ยงสัตว์ให้เป็นลูกมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นธุรกิจอาหารการกินอยู่แล้วครับซึ่งธุรกิจพวกนี้ผมจะไม่พูดถึงมันแต่ผมจะไปพูดถึงธุรกิจที่มีความต้องการในตลาดที่ยังไม่มีใครสามารถตอบโจทย์ได้อย่าง 100% ครับธุรกิจที่ 1 ก็คือธุรกิจโรงแรมรับฝากเลี้ยงสัตว์ครับจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยมันมีความต้องการตลาดสูงมากนะครับเพราะเจ้าของที่มาใช้บริการพวกนี้ส่วนใหญ่เขามีเงินพอตัวเลยนะครับแล้วคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยเขามักจะเดินทางบ่อยไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศและด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยมันไม่มีใครมาดูแลน้องๆแทนเขาหรอกครับเขาก็จะต้องไปพึ่งโรงแรมรับฝากเลี้ยงพวกนี้แหละครับหลายๆที่ที่มันดีๆเนี่ยเราต้องจองคิวก่อนอย่างน้อย 2-3 เดือนเลยถึงจะเอาน้องๆของเราไปฝากได้เพราะว่าเจ้าของพวกนี้เขารักสัตว์เลี้ยงของเขามากถ้าเขารู้ว่าที่ไหนดีเขาแห่กันไปที่นั่นนะครับเรื่องของราคาถ้ามันไม่สูงจนเกินไปยังไงก็มีลูกค้าอยู่แล้วครับอย่างรุ่นพี่ของผมที่เขาทำธุรกิจโรงแรมรับฝากน้องแมวอยู่เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผมยังไม่เคยเห็นห้องเขาว่างเป็นระยะเวลานานๆเลยนะครับยกเว้นแต่ช่วงล็อกดาวน์โควิดที่ผ่านมาที่คนไปไหนไม่ได้ตอนนั้นอาจจะมีห้องว่างเยอะหน่อยแต่ในสถานการณ์ปกติเนี่ยเขาเต็มตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสถานที่ปัจจุบันในตลาดตอนนี้มันยังไม่พอกับความต้องการหรอกครับมันยังไปได้อีกไกลแต่ธุรกิจนี้มันจำเป็นต้องมีเงินทุนพอสมควรเพราะถ้าเราจะรับเลี้ยงน้องหมาด้วยเนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่เยอะและอาจจะต้องมีสระว่ายน้ำให้กับเขาด้วยครับถ้าใครที่เป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วมั่นใจว่าตัวเองสามารถดูแลเขาได้ดีเนี่ยเราก็เอาธุรกิจนี้เป็นตัวเลือกได้ครับแต่ถ้าใครแค่เห็นโอกาสไม่ได้รักสัตว์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอย่าไปทำเลยครับผมสงสารน้องๆที่ต้องมาฝากชีวิตด้วยครับและ2เลยคือธุรกิจบริการรับอาบน้ำและแต่งขนให้กับน้องหมาน้องแมวครับจริงๆแล้วธุรกิจ Pet Grooming เนี่ยมันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่โตไวมากนะครับเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่าคนส่วนใหญ่จะใช้จ่ายกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองอยู่ที่ 14,200 บาทต่อตัวต่อปี หนึ่งในค่าใช้จ่ายหลักๆ ก็จะเป็นพวก pet grooming นี่แหละครับ เพราะนอกจากเจ้าของอยากจะได้ความสวยงามแล้วเนี่ย พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ร้อนตับแตกมากๆ ขนาดเราเป็นคนเรายังร้อนขนาดนี้ ถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวที่เขาขนยาวเนี่ยเขาจะร้อนขนาดไหนครับ ซึ่งเจ้าของหลายๆ คนเขาก็เข้าใจตรงจุดนี้นะครับ แล้วสายพันธุ์น้องหมาน้องแมวที่คนไทยนิยมเลี้ยง มักจะเป็นขนยาวกันครับ ถ้าเป็นน้องหมาก็จะเป็นสายพันธุ์โกลเด้นไซบีเรียนฮัสกี้ชิสุปอมหรืออื่นๆอีกเยอะแยะครับ สายพันธุ์พวกนี้เขาจำเป็นที่จะต้องเล็มขนและตัดขนอยู่ตลอด ถึงแม้จะเป็นฤดูหนาวก็เถอะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าในธุรกิจนี้แค่เป็นคนรักสัตว์อย่างเดียวเอาไม่อยู่หรอกครับ เพราะว่าเราจะต้องเจอกับน้องหมาน้องแมวหลากหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เชื่องหรือตัวที่ดุเราก็ต้องรับมือกับเขาให้ได้ เป็นคนรักสัตว์อย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ เราต้องเข้าใจเขาด้วย แล้วงานส่วนมากมันต้องยืนยาวๆจนขาแข็งและต้องอดทน ถ้าใครรับอะไรพวกนี้ไม่ได้เนี่ยอย่าไปทำเลยครับ เพราะมันจะทรมานทั้งคนและน้องหมาน้องแมวที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรครับ ธุรกิจต่อไปก็คือธุรกิจร้านขายของสัตว์ แต่ธุรกิจเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครอยากจะทำร้านเล็กๆ เพื่อจะขายของนิดๆหน่อยๆเนี่ยอย่าไปทำเลยครับทำไปแล้วมันจะไม่คุ้มในระยะยาวครับ เพราะว่าพฤติกรรมของลูกค้าปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนไปกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ เขาไม่ต้องการร้านเล็กๆ อีกต่อไป ตอนนี้เขาอยากได้อะไรที่มันครบวงจร หรือว่าเป็น one stop service ที่เขาสามารถมาที่เดียวแล้วมันจบได้เลยครับ เช่น ถ้าเขามาร้านเรา เขาอาจจะไม่ได้อยากซื้อแค่อาหารน้องหมาน้องแมว เขาอาจจะอยากได้อาหารเสริมของเล่น เสื้อผ้าน่ารักน่ารักที่เขาจะสามารถเอาไปแต่งตัวให้กับสัตว์เลี้ยงของเขาได้ด้วย และที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ร้านขายของสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวนะครับ ธุรกิจอื่นๆ ก็ควรจะหันมาเป็น one stop service เหมือนกัน เพราะถ้าลูกค้าเขาจะต้องขับรถวนไปวนมาเยอะๆ เขาซื้อออนไลน์ก็ได้ครับ เขาไม่เห็นจำเป็นต้องมาที่ร้านเราเลย ราคาถูกกว่าเราด้วยซ้ำดังนั้นถ้าเราจะทำร้านขายของสัตว์เลี้ยงเนี่ย เราต้องมองขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย ที่เราจะสามารถให้บริการแบบครบวงจรได้นะครับ แทนที่จะเป็นแค่ pet shop เราก็ทำให้มันกลายเป็น pet mall ย่อมๆได้เลยครับ แล้วอีกอย่างเพื่อนๆต้องจำไว้นะครับว่าเราไม่ได้แข่งกับร้าน pet shop ที่มีทำเลอยู่ใกล้ๆเรา เราต้องแข่งกับร้านออนไลน์ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในตลาดนี้มันยังมีโอกาสโตได้อีกเยอะมาก และมันกำลังโตอย่างรวดเร็วครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ามันจะโตไปในทิศทางไหนเนี่ย ให้เราไปดูพฤติกรรมการเลี้ยงสัตว์ในประเทศทางตะวันตกว่าเขาเลี้ยงกันยังไง มีการใช้จ่ายให้กับสัตว์เลี้ยงของเขามากแค่ไหน เพราะอีกไม่นานเราก็กำลังจะไปในทิศทางนั้นเหมือนกันครับ แต่ธุรกิจพวกนี้ผมแนะนำให้คนที่มีความรักสัตว์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำดีกว่านะครับ เพราะมันเป็นธุรกิจที่เราจะต้องไปดูแลสัตว์เลี้ยงที่ลูกค้ารักมากๆ มันเป็นความรับผิดชอบที่ใหญ่นะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ไม่ได้มีความรักสัตว์เป็นทุนเดิม เราไปทำธุรกิจอื่นดีกว่าครับ เพราะในโลกนี้มันมีธุรกิจอีกเยอะแยะมากมาย ที่เราจะสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ มันไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับสัตว์เลยก็ได้ครับ แต่ถ้าใครที่มีความรักสัตว์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในธุรกิจพวกนี้ ผมก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จอย่างที่ใจหวังเอาไว้นะครับ เพราะตลาดเนี้ยมันยังไปได้อีกไกล ตอนนี้มันแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นครับ